ศักยภาพนักเรียนสู่ความเป็นเลิศ กิจกรรมพัฒนาทักษะดนตรีและวงดุริยางค์โรงเรียน การพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ได้มาตรฐานนั้น นอกจากกระบวนการเรียนการสอนที่ถือว่าเป็นกระบวนการที่สำคัญที่สุด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้ว การจัดการเรียนรู้ต้องยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง แสวงหาความรู้โดยใช้แหล่งเรียนรู้และวิธีการเรียนรู้ที่หลากหลาย โรงเรียนกุดบากราชบำรุงได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของกิจกรรมดนตรีและวงดุริยางค์โรงเรียน เพื่อส่งเสริมศักยภาพนักเรียนให้เป็นที่ประจักษ์ และเพื่อสร้างชื่อเสียงความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียน พ่อแม่ผู้ปกครอง โดยโครงการมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศด้านดนตรี สอง เพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ด้านดนตรีให้กับผู้เรียน สาม เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เรียนสู่การต่อยอดในอนาคตเกี่ยวกับดนตรี ผู้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สี่สิบ คน ระยะเวลาในการอบรมจัดขึ้นทุกวันเสาร์ของเดือนมิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญผู้อำนวยการโรงเรียนกุดบากราชบำรุง ประธานในพิธีกล่าวเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพนักเรียนสู่ความเป็นเลิศ กิจกรรมพัฒนาทักษะดนตรีและวงดุริยางค์โรงเรียน เป็นลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
นักเรียนนะครับกุดบากราชบำรุงทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางท่านวิทยากรและทีมงานจากโรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษา ที่ท่านเสียสละเวลาอันมีค่าให้เกียรติมาเป็นวิทยากรเพื่อให้ความรู้กับนักเรียนโรงเรียนกุดบากราชบำรุงในโครงการอบรมวันนี้ จากคำกล่าวรายงานเห็นได้ว่าโรงเรียนกุดบากราชบำรุงของเราให้ความสำคัญกับการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนในห้องเรียน การเรียนการสอนตามแหล่งเรียนรู้ต่างๆ รวมถึงการเรียนการสอนผ่านการลงมือปฏิบัติจริง เช่นการอบรมในวันนี้ การที่ผู้เรียนจะมีความรู้ด้านดนตรี จะทำให้ผู้เรียนมีประสบการณ์ที่ดี มีความรู้ความสามารถนำไปต่อยอดในการเรียนการสอนในระดับที่สูงขึ้น หรืออาจจะเป็นการต่อยอดสู่อนาคต กับการมองหาอาชีพที่เกี่ยวข้องกับดนตรี เพื่อให้เป็นไม่ไม่เป็นการเสียเวลากระผมขออำนวยอวยพรให้การอบรมครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีตามวัตถุประสงค์ที่ผู้เข้าร่วมอบรมทุกคนต้องการ ได้ความรู้และประสบการณ์ตามวัตถุประสงค์ของโครงการที่ตั้งไว้ และผมขอเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพนักเรียนสู่ความเป็นเลิศ กิจกรรมพัฒนาทักษะดนตรี และวงดุริยางค์โรงเรียนกุดบากราชบำรุงต่อไปครับ